สวัสดีค่ะทุกคน ไลฟ์อยู่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินหรือเปล่าทุกคน ได้ยินหรือเปล่าหนูปิดบลูทูธแล้วอะ คือผมต้องอับ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล แยกเสียงกับแยกค่ะ เฮ้ย ได้ยินแล้วคนคือ <laughs> หนูกำลัง รอกลับบ้านอยู่นะคะทุกคน หนูเพิ่งแบบ ซ้อมเสร็จก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ น่าสงสารมาก ทำไมบอกมีเสียงมาแหละ ใช่ วันนี้ก็ไม่ได้อาจจะแบบพูดเบาๆ เพราะว่า พูดเบาๆ แล้วก็อะไรอย่างงี้ เพราะว่าหนูอยู่ข้างนอกด้วย คือหนูอยู่ข้างนอกด้วยใช่ กลับบ้านปลอดภัยนะคะ <laughs> ให้คนก็กลับบ้านปลอดภัยนะฮะ บลูทูธแกไป5 นาทีเอ้ยจริง แต่หนูยังไลฟ์ไม่ถึง5 นาทีเลยนะ เมื่อวานหนูใส่ชุดพิธีการสวยมาก เป็นบุญใจสุดๆกลับบ้านดีๆนะ เจอกันพรุ่งนี้ คือทุกคนยังไม่ได้ไป คือเรามานั่งคุยกันก่อนได้ไหม คือเรามานั่งคุยกันก่อนได้ไหม เจอกันช่วงจับมือนะคะ ได้เลยฮะ ที่จริงคือหนูอะชวนแบบ อุ๊ย ขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะคะ เฮ้ย คืนนี้กินอะไร คืนนี้ พรุ่งนี้วันกี่รอบ เอาที่ทุกคนไหวในทุกคน หนูก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะ คือวันนี้น่าสดมาก เพราะคือแบบยังไงเดีย คือวันนี้ <laughs> หนูแบบ คือตอนแรกจะมาไลฟ์ตั้งนานแล้ว แต่ว่าหนูท้องเสีย <laughs> ตลกอะ หนูก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะคะ แล้วหนูก็เอาไปกินข้าว <laughs> คือเราก็ยังไหวเสมอแหละ แม่กระต่ายมาค่ะ โอ๊ย Oh, thank you so much. Thank you for Bunny cat. <laughs> เฮ้ยขอบคุณมากเลยคือตอนแรกหนูคิดว่าหนูอาจจะไม่ได้มาเสร็จแล้วแต่ว่าหนูก็แบบมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็เหมือนสัญญากับทุกคนแล้ว เพราะว่ามีคนทักมาถามว่าวันเสาร์มาไลฟ์ไหมหนูก็บอกว่ามาไลฟ์นะคะหนูก็เลยมาใช่ หนูขอกระบองพรุ่งนี้เลยค่ะ ได้เลยใช่ พักผ่อนเยอะๆนะพรุ่งนี้เต็มที่คือไอเดียทุกคนคือตื่นเต้นมาก คือตอนแรกอะหนูแบบไม่คิดว่ามันจะแบบมันใหญ่ขนาดนี้ทุกคนมันแบบกว่าที่หนูคิดไว้ซะอีกใช่ทุกคน แล้วคือตอนแรกอะหนูอะอยากจะไป โอ๊ย ขอบคุณสำหรับ baby ซินดี้นะคะ baby ซินดี้มายังไง เพราะว่าหนูเป็นหมาม้าเหรอ หนูก็เลยต้องเลี้ยงน้องซินดี้ พรุ่งนี้เจอกันครับ ได้เลย พรุ่งนี้เจอกันนะ ใช่ baby ซินดี้มาเฉย เราประกาศจัดงานฮาโลวีนใน The Face Hour โห จะมีด้วยเหรอทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ คือยังไม่ไปทุกคนก็ <laughs> เฮ้ย อะไรอย่าเชื่อสิงโตของใครของพีคปะ <laughs> อันนี้คือมาเล่นทายปะคะว่าอันนี้ของใคร คืองงมากขอบคุณสำหรับสิงโตนะฮะ รู้สึกยังไงได้ร่วมงาน opening ceremony ก็รู้สึกแบบ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยทุกคน คือหนูแบบตกใจมากเพราะว่าคนใหญ่คนโตมาเลย เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ดูด้วย คือหนูก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าใครจะมาบ้าง แล้วพอแบบเริ่มมีแบบนายกของไทย นายกของญี่ปุ่นเข้ามา แล้วหนูก็แบบโหโหอย่างเงี้ยเลย ใช่ spoil พรุ่งนี้หน่อย พรุ่งนี้มี LVNK นะคะ <laughs> เฮ้ย แมวใต้ต้นปาล์ม อันนี้ที่เป็น shipper นะคะ แล้วหนูจะจำไม่ได้ได้ยังไงอันนี้ อ๋อ ไปดูพีคมาเลยกดผิดเอาจบแล้วพี่ สิงโตของพีคปะคะ หนูน่าจำของหลายคนได้เลย เนี่ยของปาเมียก็มาใช่ โหต่อ อะไรติดหัวคะเห็น คืออะไรติดหัว คือไม่มีอะไรติดหัวหนู แต่ว่าหัวหนูมัน หนูก็เลยแบบสั่งแก้เขินนะคะ เพราะว่าวันนี้ซ้อมเต้นมาอาชุดทางการเวียนเคก็น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่แหละ ใช่ คือแบบรู้สึกว่า โอ้ แล้วก็แบบมีแบบศิลปินหลายคนของทางญี่ปุ่นที่แบบเราไม่รู้จักมาใช่ไหม แล้วหนูก็แบบตื่นเต้นมากจริง หนูชอบคนหนึ่งใน Girls Girl มากนะคะ คือหนูไม่รู้ คือหนูอะจำชื่อเขาไม่ได้ แต่ว่าเขาสวยมากเลย คือหนูหยุดมองเขาไม่ได้เลย เขาคือคนที่แบบ หนูถ่าย TikTok ด้วยอะ น่าจะอยู่ด้านซ้ายมือของหนูนะคะ เป็นคนที่มัดหางม้า แอบเกาๆคอแน่เลยแดงแล้ว อุ๊ย จริง คือหนูอะ คือหนูแบบ จะว่าไงดี คือหนูเป็นคน หนูน่าจะแบบ แพ้หรือว่าแบบไปโดนนะ คือหนูอะแค่อาบน้ำก็แบบแดงทั้งตัวแล้วอะ ใช่ เหมือนหนูจะแพ้น้ำปลาเลย เจอพี่มิโอริไหม ยังไม่เจอเลยนะคะ เพราะว่าพี่มิโอริมาวันนี้ ส่วนวันนี้หนูไม่ได้มานะคะ I only know rabbit cat mean oh สิงโตภาษาอังกฤษคอแดง อุ้ย น่าจะเป็นเพราะว่ารัดแหละ แบบ เสื้อรัด ใช่ ไม่เสื้อรัดก็เป็นเพราะว่าอาบน้ำนะคะ เพราะว่าหนูเพิ่งอาบน้ำก่อนมาด้วย อุ้ย ขอบคุณค่ะสำหรับเสือดาวใช่ไหม เสือดาวของสาวน้อย เฮ้ย หนูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย รู้หลายคน เอ้า มันคือเสือดาวพี่ สิงโตอะไรก่อน เสือ อ๋อ เสือน้อย เสืออะไรนะ เสืออะไร เสือดาว Girls Girls คู คูเรอะ คูเรอะ หรอคะ เสือดาวมาอีก คือถ้าพี่เห็นหนูแบบจับผมบ่อยก็ขอโทษหนูเขิน <laughs> เพิ่งเห็นว่าคุกกี้300,000แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน จริง เอ้ย จะเสืออะไรแมวยักษ์ต่างหากก็ถูกหรือเปล่า คือหนูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหนูคิดว่าหนูอะน่าจะแบบแพ้น้ำประปาใช่ปะเพราะว่า อะไรเพราะว่า คือจะว่าไอเดียคือเฮ้ยกระต่ายร้องเพลงกระต่ายร้องเพลงของเอมมี่เอ็มของเอ็มไก่ไก่เฮ้ยนี่หนูรู้จักของทุกคนเลยนะเนี่ยคือแบบ Amazing มาก คือ Amazing มาก ตลกอะคือหนูอันว่า ASMR กระต่ายร้องเพลงของเอ็มไก่ไก่นะคะทุกคน แคร็กกี้จะมาไหม อ๋อของพี่หยีเหรอคะ ของเอ็มไก่ของพี่หยีมันเป็นอีกอันเฮ้ยอันนี้ขันน้ำมนต์ เฮ้ยนี่หนูเป็นโอตาตัวจริง นี่หนูเป็นแฟนคลับตัวจริง แพ้ใจขันก็มา เนี่ย หนูก็รู้สึกว่าหนูแบบ เออ มิ เก่งมากไม่มีโอ้ย อันนี้หนูชอบมากเจนเจนเจน ของเจนลี่ มัน <laughs> ตอนแรกหนูแอบแซวน้องเพราะว่าน้องมันเหมือนน้องเหมือนชูนิ้วที่แบบไม่ควรชูแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าพอได้ยินน้องคือยกนิ้วโป้งคือน่ารักมาก คือหนูชอบมากคือหน้าคือเห็นหน้าน้องอะแล้วก็แบบไงเดีย ก็ยังไงดีก็คือแบบหน้าเจนนี่ก็โผล่ขึ้นมาเลยอะมันแบบเจนเจนอะ อยากปาแต่ไม่มีตังค์เคยไม่เป็นไรทุกคนก็กดหัวใจให้หนูก็ได้ก็แบบขอบคุณมากแล้วจริง โหขอบคุณสำหรับสมทบทุนนะคะ อยากแข่งกับคริส อย่างกับแข่งคริสเอ้ยใช่ใช่ภูขาวสวัสดีตัวเล็กสักพักคงมี โป้งโป้ง โป้งโป้งทำไมอะหนูทำอะไรผิดหนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทุกคน อ๋อนิ้วโป้ง <laughs> ตกใจนึกว่าทุกคนโป้งหนู น้องเอลแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหม โอ้ คือแบบวันนี้หนูคงอยู่ได้ไม่นานเพราะว่า หนูต้อง รอรอรอแบบรอกลับบ้านอยู่นะอุ๊ยชิวาว่า ไม่รู้เลยว่าของใคร ของคนนั้นนะคะมันจะต้องเป็นคนที่แบบ เออ บรรยากาศเงียบจังอยู่คนเดียวเนาะอยู่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวก็ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแต่ว่าก็มีคนอื่นอยู่แต่ว่าก็ไม่ไกลมากโห แอบตกใจนิดนึงนะฮะ คือแบบ ทำไมหนูต้องเป็นพวกหลงทางอะ คือจะว่าไงดีอะ คือหนู ไปที่ไหนก็หลงทางทุกคนเฮ้ยเชิดสิงโตไปแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> นิ้วโป้งเขาตอนแรก คือตอนแรกหนูเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาปมาก ขอบคุณสำหรับสิงโตนะ คือหนูแบบตอนเด็กๆหนูชอบดูเชิดสิงโตมาก ทีนี้พอพูดถึงสิงโตแล้วคิดถึงว่าแปะยิ้มเลยเฮ้ย โอ้ยอันนี้แมวกับสมอเรือเป็นของมารีนนะคะแค่ไม่ทันเลยส่งไว้ <laughs> อุ้ยขอบคุณนะคะมีแบบแค่ไม่ทันแล้วส่งไว้ด้วย โอ้ น้องแอลมีไปกินอะไรในงานคะเฮ้ยไปกินแล้วค่ะคือ ที่จริงแล้วหนูอะซื้อกลับมาแต่ว่าหนูยังไม่ได้กินคือ อุ๊ยถ้าจะพูดไปมันก็อาจจะเป็นการโฆษณาเท่าไหร่แต่ว่าแบบมันมีร้านหนึ่งที่แบบ ขายในงานแล้วแบบหนูอยากกินมากๆเลย ใช่แล้วก็แบบ หนูไม่รู้มาก่อนว่ามันมีร้านนั้นไงแล้วหนูเดินไปเจอพอดีแล้วก็แบบ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเราก็กลับมาแล้ว ก็ ตอนนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะขอโทษด้วย โอ้ โอ้ my god Oh my god แต่ว่าอาจจะปิดไลฟ์นะคะเพราะว่าก็อาจจะกลับกันแล้วใช่ Hi หนูจะมาไลฟ์อีกไม่เกิน เมื่อกี้ใครสักคนชักปะไม่มีมาใหม่ใช่ เมื่อกี้ตกใจ ไลฟ์นะคะ คือแบบ โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อคือเมื่อกี้นึกว่าเขาเรียกใช่ก็เลยไปแต่ว่า ไม่ได้อะไร ภาพตัดเฉยใช่ ไฮ อะไรคือโซจอครับ กลับมาแล้ว เออ สวัสดีครับคือ อ๋อ หนูแบบเทคซับใช่มันค่อนข้างวุ่นวายตรงนี้ตอนหนูก็แอบมาไลฟ์ด้วยใช่ใช่ มาไหม ใช่มันค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ดีค่ะคุณแอล ใช่ คือจะว่าไงดีอะ เอ้ย <laughs> มีขอโทษนะทุกคนที่ปิดไลฟ์บ่อยๆ คิดถึงเหมือนกันนะคะ เด็กจงน่ารักดีสวัสดีรอบที่3ได้แอบไลฟ์คือหนูมา เออคือ จะว่าไงดีอะ หนูกำลังรอรถกลับบ้านอยู่สรุปแกซื้ออะไรมากิน คือไม่ได้กินหรอหลบ spoil หรอ คือไม่ได้หลบ spoil คือ อ๋อ เมื่อกี้มีคนเรียกหนู หนูเลยว่าเมื่อกี้มีคนเรียกหนู หนูก็เลยปิดไลฟ์ ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลาทุกคนนะคะ หายรอบที่3ใช่ สวัสดีน้องแอลนะคะ สวัสดีฮะ โอ๊ย หนูก็ลืมตัวไปเลยว่าไลฟ์อยู่ก็ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันที่นิปปอนฮากุ ปิดไมค์แทนปิดไลฟ์ก็ได้นะ คือมันปิดไมค์ไม่ได้ หนูปิดไมค์ไม่เป็น หนู low เทคโนโลยีนะคะ อันนี้จิ้งจกของนานา คือตอนแรกอะหนูก็สงสัยเหมือนกันว่าแบบ มันคือแบบ มันคือ <laughs> คือตอนแรกคือหนูกลัวมาก คือหนูกลัวมากเลยอะ คือปกตินานาก็จะมีสติกเกอร์จิ้งจกใช่ปะ ใช่ แล้วก็แบบ อ๋อ ไม่ได้ไปนิปปอนฮาคุหรอคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ก็ดูผ่านทางบ้านได้ไหม ไม่รู้ว่าจะมีถ่ายทอดสด น่าจะไม่มีนะคะ ไลฟ์หลุดหรือผมหลุดครับ ทุกคนหลุดจริง ใช่ คือเรายังอยู่ คือเรายัง อยู่ใช่ปะ โอ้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  สวัสดีค่ะ ไลฟ์อยู่นะคะ ขออนุญาตนะ ใช่ อันกลับแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ กลับดีๆนะคะ คือเหมือนจะเรียกแฟนค่ะว่าจะมาหรือไม่มาใช่ไหม สวัสดีค่ะ โอ้ location ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ ใช่ ไม่รู้จะว่าไงเนี่ยทุกคน <laughs> ตลกหมดเลย เขาก็รู้หมดแล้วดิว่าหนูมาทำอะไรที่ไหนเนี่ย หลุดยกแผง อะไรหลุดยกแผงอะ คือ ไม่หลุดแน่นอนทุกคน หนูเป็นผู้ประสบภัยมากใช่ คือหนู เป็น เด็กน้อย ฮิฮิ จะว่าอะไรดีอะทุกคน อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บ้านนะคะอยู่ที่บ้านอุ้ยอันนี้ของนี้ยากปะคะ หนูไม่บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหนหนูอยู่ที่บ้าน <laughs> หนูอยู่ที่บ้านรอแม่กลับบ้าน ฮิฮิ แมว แมวมาแอบน่าจะมี ใช่ไหม คือจะว่าไอเดียทุกคนไว้เจอกันอ๋อใช่หนูเอ้ยก่อนที่หนูกำลังจะเลิกลาหนูพูดถึงงานนี้ปัญหากู ลองขอลองบอลลูนเซ็นเตอร์นี้ว่าเอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเฮ้ยใช่บอลลูนคือตอนแรกตอนที่หนูมาไลฟ์ตอนแรกๆใช่ไหมคะหนูไม่รู้ว่าบอลลูนคืออะไรแล้วก็แบบตกใจมากว่าทำไมพี่คนนี้ถึงว่าแบบ คือมันถึงแบบ คือมันถึงแบบมีบอลลูนแบบลอยได้คือแบบ คือพี่เป็นใครทำไมพี่ถึงมีบอลลูนหน้าหนูลอยได้เฮ้ยอันนี้ของใครไม่รู้เลยอะทุกคน เฮ้ยขอบคุณ thank you so much oh my god อันนี้ปืนเป็นของใครเหรอคะหนูไม่รู้เลยอะ อยู่ไหนรู้กันค่ะ หนูอยู่บ้านนะคะ บ้านหนูคึกคักนิดนึงเพราะว่าญาติมาเยี่ยมบ้านนะคะญาติมาเยี่ยมบ้านแมวดำเดี่ยวๆไหมคะ อุ้ยก็ขอบคุณมากเลยหนูสงสัยปืนโอ้ยจริงเหรอคะโอ้ รู้เลยว่าทำไมถึงเป็นปืนนะ พี่เอลอยู่ไหนคะพี่ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนค่ะพี่คะ ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน ว่ามารถเมล์ต้องมาแล้ว รถเมล์ของใครอ่ะ คือจะว่าไงดีอะ บ้านหรูจังโอ้ คือหนูอะนะตั้งถิ่นฐานตั้งรถลากงงไปหมดเลย ใช่อีกแป๊บนึงก็จะไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาเริ่มเรียกแหละ ไม่แม่เรียกให้หนูกลับบ้านถูก การ spoil สุดๆทุกคนจะไม่มี spoil หรอก อุ๊ยอ๋อรถเมล์ของเมจิ ตอนแรกหนูก็กำลังคิดว่าใครชื่อ เมย์อยากไปเที่ยวบ้านพี่แอลจัง ไลฟ์อยู่นะคะไลฟ์อยู่นะคะ ขอไลฟ์อยู่นะคะ ขอไลฟ์อยู่นะคะไลฟ์อยู่นะคะ เสียงเข้านะคะ เสียง โอ้ใช่ bye bye โลกหน้าคุณเสือเขาดูเหมือนจะกลับกันแล้วใช่จริง ว่าบุกบ้านแอลเลย โอ้ my god ไลฟ์อยู่นะคะ ไลฟ์อยู่นะคะพี่เสียงเข้า ใช่พอดีญาติมาเยี่ยมบ้านก็คือแบบ ค่อนข้างที่เสียงดังดังมากเลยแมวไม่อยู่คืนนี้หนูจะไปบ้านพี่นะคือหนูเป็นใครคือหนูเป็นอะไรไลฟ์อยู่นะคะ ไม่มีใครได้ยินใช่ไม่มีใครได้ยินคือใช่ใช่ โอ้ ญาติเต็มบ้านใช่พอดีญาติหนูมาเยี่ยมบ้าน ค่อนข้างวันนี้ค่อนข้างที่จะคนเยอะนิดนึง หนูกลับบ้านไปนอนแล้วแหละหนูแค่สร้าง story yeah ฟัง คือได้ยินแบบไม่รู้ว่าพูดอะไร เอ้ยดีแล้วชอบการที่เราเสียงเข้านะคะ ใช่คือญาติมีทั้งหมดประมาณ100คนเลยพอดี ได้ค่ะ บ๊ายบายทุกคน